ทำไมน้องมิ้นเสียงแหบจังนะครับ ไอ้เป้ เขาอยากคุยกับเองเว้ย
เฮ้ยสาวๆ
ข้าเชื่อแล้วว่า
จริงเหรอวะโอ้ยมันรักกันไป
พาข้าไปด้วยนะเว้ย พาข้าไปด้วย
เร็วดิ ฮัลโหลสวัสดีครับสาวอยากคุย ไอ้ว่าไงเราเฮ้ย อย่านิ่ง เขาอยากคุยกับเองไหมคุยกับข้า เฮ้ย ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมโหน่งฮะ ครับ เขาบอกอยากคุย
จริงเหรอวะ ครับ คุยยังไงดีวะ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ได้ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยกระเทยนี่หว่า
เฮ้ย
เดี๋ยววางก่อน
เว้ยละแชทเจอดีเลย
ดีไงวะ ไวดีไงเว้ย ไวเหรอ ไวอะไวเข้าใจป่ะไวอะคุยสองคำรู้เรื่องเลย
คุยใหม่ไหม
ไม่เอา
เอาเว้ย เอ้ย น่ารักดีนางแบบญี่ปุ่น เฮ้ย มันเว็บโป้นี่หว่า แล้ว เว็บโป้อะไร ทำไมถึง รีบหลับกันหมด งานเข้าเว้ย
เป็นโสดทำไม ความเหงามันทรมาน นั่งตบยุงไปวันวันๆแม้มันสนุกไหม
เป็นโสดละดี
หล่อพอยังวะ
โลกนี้ยังมีใครๆให้เราชื่นชมมากมายยิ่งดูเท่าไรยิ่งเข้าที
เป็นโสดทำไมหน้าหนาวกำลังจะมา
อรุณสวัสดิ์ครับแม่
ทีวันเสาร์เราตื่นได้เองนะ นี่มีโจ๊กอยู่บนโต๊ะลูกอร่อยมาก ทานได้เลย
ขอบคุณครับ โอ้โหยโจ้เนี่ย
ป้าว่านี่มันแป้งเปียกมากกว่านะ
อาจจะอย่างนั้นมั้งครับ ฝีมือแม่เขาอะครับ
ป้าว่าอย่างนี้กินไม่ไหวหรอกแต่ป้าทำให้ใหม่ดีกว่านะ
ดีครับ
ข่าวสิ
เย้ อุ้ย
เอ้า
โอ้ยอุ้ย
อะไรยะแค่นี้ได้ไม่ได้นี่เลย
โอ้ยโอ้ โอ้
นี่
โอ้ยปะเนี่ย
เดี๋ยวเย็นนี้แม่กับป้ามีปาร์ตี้ F4 นะเดี๋ยวอย่ากลับดึกนะลูก
ปาร์ตี้ F4 ครับ
Female Four จ้ะคือว่าพวกเราทั้ง4คนเนี่ยจะจัดปาร์ตี้ F4 เพื่อฉลองคอร์สโยคะเรียนฟรีจ้ะ
นี่ไงพี่มีอย่างนี้สิ
ทำไม่ได้
เนี่ย
1 2 3 4 5 6มีงานเหรอ ฮะ จะบ้าแล้วทำขนาดเนี้ย ไม่รู้เหรอบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนอยู่อ่ะ ตั้งแต่ตี 5เจ้านายแกเขาก็ไปตีกอล์ฟแล้ว ไม่รู้มองเห็นหลุมเขาไปได้ยังไงตั้งแต่ตี 5ส่วนอีกคนนู่นไปค้างบ้านเพื่อนประจำเรานี่ยังดีหน่อยทำตัวประหยัดนะประหยัดไฟ ฉันนึกออกแล้ว ถ้าแกทำกับข้าวมากๆแบบเนี้ยฉันตัดเงินเดือนแกก็แล้วกัน ค่ะเดี๋ยว เจ้านายแกคุณเป้เขาจะกลับวันไหน
คุณเป้เหรอคะ
ใครอีกล่ะ
ไม่ทราบค่ะ
เฮ้ย บ้า มีใครได้อย่างใจสักคน
เป็นไงวะแถวนี้ฮะ ว่าไง โอ้โห
สะดือตู่แล้วยังมาโชยดูดิ เฮ้ย เจ๋ง
เดี๋ยวเลย
ต้องนี่เว้ยคนนี้เจ๋วหน้าแจ่มเลย
คนนี้หน้าบึ้งไม่เล่นด้วย
มีเล่มีเล่
ไปหน่อยวะ
เห็นแล้วหมดเลยโอ้
เสียของชิบเป่งเลยว่ะ
นี่ดีกว่า
ใช่เว้ยคู่ เอ็งชอบอ่ะดิ
มาแล้วเหรอ นี่แบบ สาวสวยๆแถวนี้น้อยนะเว้ย
แถวนี้ไม่ work เลยว่ะ ไปที่อื่นดีกว่า
โอเค
ไป
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เฮ้ย โน่นเว้ยสวยเด็ดส่งยิ้มให้ข้าด้วย
ไหนวะ
นู่นไง
โอ้โห
สายตาข้าไม่มีพลาด เฮ้ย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  เอ็งรู้จักเหรอวะ เฮ้ยก็ข้าเจอเมื่อวานเนี้ย
โอ้ยบุพเพแล้วว่าแบบเนี้ยก็เข้าไปทักสิวะจะยืนอยู่เฉยๆทำไมอ่ะ
จะดีเหรอวะ
ดีสิดีสิ
ดีแน่
ดีวะ
ไปเลยไอเดียวไป
ไปดิ
ไปไปดิ ไป
ไปดิ
เขินเขิน
ไปดิ
เขิน
มึงลูกผู้ชายอย่าอายดิลุยดิวะ มันจะรอดเหรอวะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ข้าว่านะเว้ย10 เอา 1ว่ะ10 เอา 1เลยเหรอ ไม่รอดขนาดนั้นเลย
นั่งด้วยคนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ลูกหมา
ถ่ายไว้กล้ามโตนั่นน่ะ ไปก่อนนะครับ
ไอ้ลูกหมา ดูดิวิ่งหางจุกตูดไปเลย ตลกจริงๆ
แฟนเองใช่ไหมวะทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้ คงแฟนอะไรล่ะข้าก็แค่เจอบนรถไฟฟ้านั้นแหละ
เสียฟอร์มแย่เลยเดี่ยวเอ้ย มันถือว่าตัวมันโตกว่าพวกเราหรือไงวะ
ข้าว่านะเว้ยถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่าวะ
งั้นข้าไปด้วย
ไป เอ้าไอเดียว เฮ้ย
ไปดูที่ใครมากวนแต่เช้าเลยทำไมสวยไล่มันกลับไป โอ้ย ใครวอนแต่เช้าเลย เตะตกคอนโดเลยเว้ยโอ้ย ไหนรู้เสือ ใครวะ เฮ้ยไม่ต้องกดแล้ว กดหาพระแสงอะไรเล่า
ไอ้สัส
ไอ้ปิน
ไอ้สัส ไอ้สัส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 เปิดอยู่นี่ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส
เอา
ฮะ นี่กล้าปิดประตูใส่หน้าฉันเหรอไอ้เพื่อนเลว
เอ้าก็แกมาแหกปากทำไมแล้ว นี่มันเช้าวันเสาร์นะ จะไม่รู้ว่าแกจะถ่อสังขารของแกมาทลายคอนโดฉันด้วยเสียงพิฆาตของแกงั้นเหรอ
นี่แกเพิ่งกินควายเข้าไปเหรอ ทำไม สารรูปแกเหมือน งูเหลือมเพิ่งเขมือบควายเข้าไปวะ
มาเช้าเช้าพุงมันก็หลามมาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอเข้าห้องน้ำสักพักดีขึ้นเองอ่ะ เฮ้ยไม่มีอะไร เฮ้ย ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยโทษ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 เฮ้ยลืมไปว่าได้ใส่อะไรเฮ้ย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 นี่แกหยุดร้องเป็นลิงชิมแปนซีได้ไหมแล้วเดี๋ยวเข้ามานั่งตรงนี้ก่อนแล้วก็ ส่งเสียงพิฆาตของแกแล้ว
อ๋อ ตายจะให้ฉันนั่งเก้าอี้ที่เหมือนกองขยะอนุชเนี่ยเหรอ ฮะ สกปรก ทุเรศ
ได้ยินนะเว้ย
ก็พูดดังขนาดนี้ก็น่าได้ยินนะถ้าหูแกไม่หนวก เอาไหม
ถูกต้องหา
เออ ตายนี่ห้องนอนแกเหรอฉันนึกว่ากองขยะซะอีกตายละอุ้ยตายดูดูดูอะไรเนี่ยเอ้า โอ้
แกให้เป็นไงอะ บ้านชายโสดเขาอยู่กันสองคนมันก็